ท่านผู้ชมข่าวต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมอมารีดอนเมืองมีการจัดงานมอบรางวัลนะฮะแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ครูอาจารย์ศาสนพิธีและนักธุรกิจผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็มีหลายรางวัลเลยนะฮะ Best Award ASEAN Brand Best Product Award รางวัลเนตรอัยรานะฮะแล้วก็มีการมอบทุนสมทบทุนในโครงการของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศด้วยครับโดยดร.พัชรินทร์ภูลสวัสดิ์นะฮะ ประธานโครงการนะฮะก็จัดโดยดร.อำนาจหมักสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยประธานมอบโล่รางวัลในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติซึ่งแขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการเนี่ยนะฮะที่ได้ไปสัมภาษณ์มาจะเป็นท่านไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
เดิมทีผมเป็นหมอดูในเรื่องของศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานโหราศาสตร์แล้วก็ไพ่ยิปซีด้วยความที่เรามีครูบาอาจารย์หลากหลายท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านเขาก็มีความสามารถในเรื่องของการเป็นโหรเป็นพราหมณ์ในการเชิญองค์เทพเทวาทำศาสนพิธีทำพิธีกรรมโบราณผมก็เลยได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนรู้เป็นเจ้าพิธีในการบวงสรวงต่างๆครับผมช่องทางการติดต่อผมมีเพจชื่ออาจารย์เศรษฐ์โหรพระประโคนทัพเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม สาม เก้า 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 เจ็ด สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อรับการบวงสรวงตั้งศาลพระภูมิถอนอาถรรพ์ตั้งศาลหลักเมืองก็ขอบคุณผู้จัดงานคณะผู้จัดงานแล้วก็ประธานความรู้สึกเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะได้ที่ที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลนี้แล้วก็คิดว่าหลังจากได้รับรางวัลนี้ไปแล้วจะรักษาความคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไป
ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับคัดเลือกรับรางวัลนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ